ฮัลโหล สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Next Station กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมมาเก็บตกอัปเดต Cabin Crew Simulator นะครับ แล้วก็อนุญาตคุณ Infinite Flight Thailand นะครับ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ก็ขออ่านอ่านตรงๆเลยนะครับทุกคน Cabin Crew Simulator จะอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ โดยมีการบินขึ้นและลงจอดแบบสมจริง ไม่ใช่การวาร์ปเหมือนเดิม และจะมีที่นั่งใหม่ เครื่องบินขนาดเล็กลำใหม่เตรียมเงินไว้ให้พร้อมนะครับ สักหนึ่งแสนน่าจะกำลังดีกำลังดี เพราะ ที่นั่งน่าจะราคาแพงเวล เวลาการอัปเดตโดยประมาณก็เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งของวันนี้นะครับ แล้วก็ พอผมอ่านไปก็จะมีแก้ไขเวลานะครับ ซึ่งช่างมันนะครับ ก็จับใจความได้ว่าจะมีอัปเดตเกี่ยวกับที่นั่งแล้วก็เครื่องบินลำใหม่กับการขึ้นเครื่อง ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปดูกันเลยครับทุกคน โอเค ทุกคนอาจจะสังเกตว่ามีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปนะครับทุกคน ใช่ครับ ผมไปปรับอวตารให้มันผอมขึ้นนะครับทุกคน มันก็เลยจะดูแบบสูงๆนิดนึงนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าผมเสียงแหบก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้ปั่นงานเยอะมากเลยครับทุกคน แต่ผมก็อยากจะทำนะครับ ทำก็อยากจะทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ งานก็ต้องปั่นนะเนาะ โอเค งั้นเรามาแต่งตัวเต็มยศกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ด้วยชุดอะไรดีนะ เอาเป็นชุดที่แพงที่สุดแล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็ เข็มเงินนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว อัชรูปสวัสดีครับ โอ้ไม่ชอบเลยขยับแล้วแขนมันหลุดออกมานะครับ ช่างมันเถอะไหนดูซิเครื่องบินอะไรใหม่นะ คำแปลก็ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของเกมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ว่าไม่ปิดดีกว่าเนาะ ขยี้โต๊ะของคุณ <laughs> เออ รีบแปดอย่างนั้นเหรอ ผมว่ามันคงไม่ใช่อ่ะนะ คำคำที่ยังไม่ผ่านการแปลมันน่าจะไม่ใช่รีบนะครับ เดี๋ยวผมไปสืบมาให้นะ แล้วผมจะใส่ไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนะครับทุกคน จะว่าไป เอ๊ะ ทุกคนนี่มันเครื่องบินใบพัดลำแรกของเกมเลยนี่นา ไหนดูซิราคาเท่าไหร่ โอ้ ราคาย่อมเยานะครับทุกคน สองพัน เอง ตอนนี้เครื่องบินลำนี้ก็ได้เป็นของเราแล้วนะครับ แล้วผมก็ขออนุญาตทำการตกแต่งให้ทุกคนดูนะครับทุกคน ซึ่งตัวเก้าอี้ที่บอกว่ามาใหม่นี่ถ้า ผมก็อาจจะรีวิวในคลิปต่อไปนะครับไหนดูซิเก้าอี้เป็นไงตื่นเต้นครับทุกคน อ้าว ไม่มีหรอ ธุรกิจ ช่างมันก่อนนะครับทุกคน ไม่ มันไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะรีวิวให้ดูนะ ไหนดูรอบๆของเครื่องบินเรานะครับ มันก็จะเป็นเครื่องบินใบพัดนะครับ ไม่น่าใช่ เอ ที อาร์ นะครับ เพราะว่า เอ ที อาร์ จะไม่เห็นล้อของตัวเอง โอ้ ดูโฉบเฉี่ยวนะครับทุกคน เข้าไปในข้างใน ข้างในมันดูแคบๆนะ เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเค เข้ามาแล้วครับ ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งของลูกเรือหนึ่งที่ห้องน้ำไม่รู้ว่าจะกลายเป็นห้องน้ำทิพย์แบบเข้าไม่ได้หรือเปล่านะครับทุกคน โอ้ เข้าได้นะ มีโต๊ะเหมือนแบบรถเข็นแล้วก็ไอตัวอุปกรณ์สาธิตความปลอดภัยนะครับ แล้วก็แถวที่นั่ง แถวที่นั่งผมว่ามันเยอะนะครับ แต่ว่ามันออกยาวๆเห็นปะมันจะเป็นแบบหนึ่ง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 ไปข้างหลังนะครับ เก็บรายละเอียดดีนะครับ ข้างหลังก็จะมีอีกหนึ่งที่นั่ง อ่า โดยรวมน่าจะมีแค่นี้ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการปรับ ปรับแต่งเครื่องบินของเรานะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็แต่งเครื่องบินเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่ป้ายชื่อสายการบินของเรากันดีกว่านะครับทุกคน ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน Smile Air นะครับทุกคน S M I L E เว้นวรรคแล้วก็ A I R Smile Air ขึ้นไหมขึ้นไหมฟอนต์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 เอ๊ะทำไมไม่ขึ้นอ่ะ อันนี้นะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดสีออกก่อน โอ๊ยทำไมมันต้องหันตามด้วยเนี่ย อ่า ตัวนี้ครับทุกคน เอาไว้ข้างบนหรือว่าตรงไหนดี น่าจะแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็ใช้เป็นสีเขียวนะครับ สีประจำสายการบินของเรานะครับ จากนั้นก็สุดท้ายครับทุกคน ใส่โลโก้ให้กับสายการบินเราดีกว่านะครับทุกคน ก็ขอบวางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกดเอารหัสแป๊บหนึ่งนะครับโอเค ชึบ อ่า next station ครับทุกคน พร้อมออกทะยานสู่ท้องฟ้าแล้วครับทุกคน โอเคครับทุกคน เครื่องบินใบพัดนี่มันก็จะ feel ประมาณเราจะนั่งเครื่องบินไปสมุยไปกระบี่อะไรแบบนี้นะครับ กับสายการบินสีฟ้าของไทย ทุกคนคงรู้แล้วนะครับ ผมจะไม่ออกชื่อสายการบินเขานะครับ เพราะเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ เออแต่วันนี้เราก็จะบินไปทาฮิตินะครับ เพราะว่ามันดูทะเลทะเลที่สุดแล้ว อาหารเราเสิร์ฟเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวก็เสิร์ฟเหมือนเดิมแหละครับทุกคน ได้น้อยอยู่นะ ได้ไฟละสี่ร้อยเอง เพื่อนเราไม่ต้องเชิญ เราก็จะใช้พนักงานที่ professional ที่สุดของบริษัทเรานะครับ ก็คือ อารีนาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ทำการว่าจ้างมานะครับ วันนี้เราก็จะลงแบบปลอดภัยนะครับ อุ๊ย อะไรอะ boarding boarding pass เหรอ เดี๋ยวขอแต่งตัวให้สมเกียรติอีกรอบนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมออกเข้าใหม่ โอเค หวัดดีอารีนา มาเร็ว อันนี้คืออะไรอ่ะ บอกทิศทางเหรอ อุ๊ย กดแล้วมีอะไรอ่ะ ลูกศร อุ๊ย เจ๋งอ่ะ เขาอัปเดตใหม่เหรอครับทุกคน หรือว่ามันมีนานแล้วผมไม่เคยสังเกตนะ นำทางมาที่เครื่องบินของเราด้วยอ่ะ เอาผู้โดยสารขึ้นเครื่องเลย เอ๊ะ เฮ้ยทุกคน มันมีโลโก้สายการบินขึ้นบนหน้าจอด้วยครับทุกคนเนี่ย อุ๊ยชอบอันนี้จังเลยอ่ะ นี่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  มี Next.STATION ขึ้นบนหน้าจอด้วยนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวสิครับ คุณผู้โดยสารรีบขึ้นกันเหรอครับ พนักงานยังไม่มาเลยนะ อ่า มันต้องแบบนี้สิ สวัสดีครับ สบายแอร์ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านนะครับ ขอให้เดินทางอย่างมีความสุข สวัสดีครับ คุณผู้หญิง สวัสดีครับ คุณผู้หญิง สวัสดีครับ คุณผู้หญิง เออ คุณผู้ชายมาสักทีนะครับ ขึ้นเครื่องได้แล้วครับ ชิดในชิดในนะครับ เครื่องจะออกแล้ว หมดแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ ยังไม่หมดค่ะ ดิฉันอีกคนนะคะ
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck. Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight. Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
เมื่อนั่ง ประจำที่โปรดรัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นระดับสะโพกตลอดเวลาแม้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับลง
วิเจ๋งอะทุกคนมันมีแบบนี้แล้วหรอมันแบบให้มือกดอะ ก็ดีนะครับมันจะได้แบบมือ ไม่มั่วเนี่ยเห็นปะกด
Please fasten your seatbelt low and tight while seated at all times.
แล้วมันจะค่อยๆโหลด เออแต่ก่อนมือไปโดนแล้วมันก็เปิดเองนะครับ
เมื่อสัญญาณ เมื่อนั่งประจำที่โปรดรัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นระดับสะโพกตลอดเวลา แม้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับลง
ผู้โดยสารปิด ที่เก็บสัมภาระ
Please fasten your seatbelt low and tight while seated at all times.
เหนือศีรษะ ด้วยนะครับ แล้วก็
นี่คือวิธีการปลดเข็มขัด
ทำการรัดเข็มขัดด้วยนะครับทุกคนครับอุ้ยตกใจ
This is how to release your seatbelt.
หากท่านใช้ผ้าห่ม
หมดเลย
กรุณาคาดเข็มขัดไปด้านนอกผ้าห่มด้วยค่ะ
รัดเข็มขัดด้วยนะ ครับท่านผู้โดยสาร
Kindly fasten seatbelt over your blanket.
ห้าม ในกรณีฉุกเฉิน หน้ากากออกซิเจนจะถูกปล่อยลงมาโดยอัตโนมัติ
ผู้โดยสารครับรัดเข็มขัดด้วยนะครับประตูปิด
In case of an emergency, oxygen masks will be released automatically.
เฮ้ยเจ๋งอะทุกคน นี่ ชึบปิดประตู
กระตุกสายเพื่อ
หมด
Flight attendants,
ให้ระบบออกซิเจน
ปัญหา
please be seated for takeoff.
ทำงาน
To start oxygen flow, pull down the mask.
หมด ปัญหานะครับ แต่ ก่อนเราจะต้องมากดกดกดแล้วประตูก็ไม่ยอมปิด
สวมหน้ากากครอบปากและจมูกดึงสายรัดให้แน่นแล้วหายใจตามปกติสวมไว้ก่อนจนกว่าจะมีการแจ้งให้เลิกใช้
นั่งที่ให้เรียบร้อยนะครับ นั่งข้างหลังนะครับทุกคนแล้วก็
Secure the mask over your nose and mouth with the straps and
Welcome
เสื้อชูชีพจะอยู่ในที่เก็บใต้ที่นั่ง หรือที่ซึ่งมีเครื่องหมายแสดงไว้
Your life vest is stowed under your seat or where indicated otherwise.
โอเค ไหน มาดูกันซิที่ เขาบอกว่ามันไม่ได้วาร์ปขึ้นแล้วนะครับ
ในกรณีฉุกเฉิน หยิบเสื้อชูชีพออกมาสวมทางศีรษะ
เออ เอ๊ะสังเกตที่หน้าต่างครับทุกคนมันเหมือน
In case of emergency, remove the vest and pull it over your head.
มันเหมือนเป็นวิวเหรอ
เกี่ยวคอทั้งสองข้างเข้ากับห่วงด้านหน้า
เฮ้ยเจ๋งอะทุกคน
แล้วดึงสายให้กระชับ
เครื่องบินมีเครื่องบินใบพัดด้วย
Secure it by hooking with the ring and tighten it by pulling the loose ends.
นะ แล้วยังไงมันจะบินขึ้นให้เราเห็นเลยเหรอครับ
ก่อนออกพ้นประตูเครื่องบิน ดึงแถบสีแดงเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม
Pull the tabs to inflate your vest before exiting the aircraft.
ที่ผมชอบนะ เนี่ย มันสมจริงมากเลยอะ
หากระบบพองลมไม่ทำงาน ให้เป่าท่อลมทั้งสองข้าง
If the inflation system fails, inflate the vest by blowing.
อุ๊ยอุ๊ยมีเสียงใบพัดด้วยทุกคน อันนี้อยากรู้นะเนี่ยจะเป็นห้องโดยสารแล้วแบบเห็นใบพัดแล้วมันจะเป็นยังไงอะ เพราะเพราะนี่ก็คือเครื่องบินใบพัดลำแรกของเกมด้วยนะครับ เอาแล้วครับเครื่องเครื่องบินจะบินแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็ takeoff โอ้บินแล้วครับทุกคนอุ้ยมีเก็บล้อด้วยอ่ะ อุ้ยเจ๋งนะทุกคนเนี่ยมีเก็บล้อด้วย อุ้ยมีบินบินแบบนี้เลยเหรอแบบเป็นก้อนเมฆเลยเหรอเนี่ย อ่ายังลุกไม่ได้นะครับ
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendant should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
อุ้ยเจ๋งอ่ะทุกคนดูดิบินแล้วก็มีแบบเป็นก้อนเมฆอยู่ข้างๆแบบนี้ด้วยในมองหน้าต่างออกไปโอ้เห็นเป็นเมฆเลยตอนนี้จะเป็นใบพัดปะ เฮ้ยทุกคนดูดิมันเห็นเป็นแบบใบพัดหมุนอยู่เลยนะครับเนี่ย แล้วก็ทำการเสิร์ฟอาหารนะครับเอาเป็น อาหารกันนะครับ อ่ารับอะไรดีครับ ทางเรามีทางเรามีพาสต้าสเต็กแล้วก็ทาโก้นะครับอันนี้ครับพาสต้าของคุณ อ่านี่ครับพาสต้า ขอให้เดินทางไปเที่ยวทะเลอย่างมีความสุขนะครับทุกคน อ่านี่พาสต้าของคุณครับ อ่านี่ทาโก้ครับ เออทุกคนถ้าเกิดผมรีวิวเก้าอี้ไปแล้วเหลือเวลามันเหลือนะครับผมจะลอง ลองใช้เครื่องบินลำนี้แบบ crash landing ดูนะครับผมอยากรู้ว่ามันจะอพยพยังไง อ่ารับอะไรดีครับคุณผู้หญิงนี่ครับสเต็กของคุณเนื้อวากิวด้วยนะครับ วิเขาจัดการเร็วมากเลยอะแอร์มือหนึ่งของสายการบินเรานั้นเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเราเสิร์ฟน้ำเลยแล้วกัน อ่าคุณผู้หญิงรับน้ำอะไรดีครับทางเรามีน้ำเปล่าช็อกโกแลตร้อนสไปซ์แล้วก็น้ำส้มอุ้ยพูดมากตอบแล้วค่ะ น้ำเปล่าพอนะคะ <laughs> มัวพูดนะครับไม่ได้อ่านป้ายเลยเมื่อกี้ อ่าน้ำอีกแล้วนะครับทางเราขายอย่างอื่นด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องสั่งน้ำเปล่าอย่างเดียวก็ได้ครับ โอเคครับนี่สไปซ์ของคุณนะครับ อ่า นี่ครับช็อกโกแลตร้อน เอาอะไรดีครับ อ่า นี่น้ำส้มครับ เออ ผมชอบนะครับ detail ของเครื่องบินมันแบบมันสวยดีอะ แล้วแบบเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยแบบเหมือนขึ้นเครื่องบินจริงๆเลยนะ ห้องอุ๊ยห้องน้ำเปิด
This is your captain from the flight deck.
ได้
We have started our initial descent and will be landing soon. Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
นี่นะครับทุกคนก็จะแบบเห็นใบพัดแบบซื้อแบบนี้เลยนะ เออสวยดีซูมออกไปได้ปะ เจ๋งอ่ะ ผู้โดยสารทิ้งขยะด้วยนะครับ อีกสักครู่เราจะทำการลงจอดที่ทาฮิติแล้วนะครับ โอจักซามะ มาโมนากุ จะกุริกุชิมัส อ่าทุกคนทิ้งขยะด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะลงจอดแล้วนะครับ
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
ผู้โดยสารทุกคนกรุณารัดเข็มขัดด้วยนะครับ シートベルトを見てください เปิดสัญญาณรัดเข็มขัดก่อนนะครับทุกคน อ่า แล้วก็ปรับแสงสลัวนิดนึงนะครับ เอาไฟหลัก เออ ไฟอารมณ์เป็นสีเขียวนะครับ ไฟหลักตอนนี้ก็จะลงจอดแล้วเราก็จะดับไฟนะครับ รัดเข็มขัดแล้วก็นั่งให้เรียบร้อยนะครับ เราจะทำการลงจอดแล้ว โอเค งั้นลงจอดกันเลยดีกว่า ไหน ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะลงจอดยังไง มันจะวาร์ปลงไหม หรือว่ามันจะเหมือนตอนขึ้น อุ้ยทุกคนมันมีความแบบ landing ด้วยนะครับ ตอนนี้เครื่องบินก็ทำการกดหัวลงแล้ว กลางล้อแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ นั่นคือ นั่นคือหมู่เกาะทาฮิติเหรอครับ น่าจะนะ ชอบอ่ะ อันนี้คือลงจอดแล้วเหรอ หมู่เกาะทาฮิตินี่มันเหลี่ยมเหลี่ยมจัตุรัสมันไหมอุ้ยมีเงาเครื่องบินด้วยครับทุกคน ลงแล้วนะครับ ตอนนี้ล้อ โอ้ทุกคน detail แบบสุดยอดนะครับ ล้อมีความแบบแตะแล้วก็มีเบรกนะครับทุกคน ผมจะลองมองออกไปนอกหน้าต่างดูนะ ตอนนี้ก็จะแท็กซี่ไปจอดอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยทุกคนคือแบบประประทับใจมากๆในอัปเดตนี้นะครับ ทุกคนคือแบบ มันเสริมสร้างจินตนาการให้ผมอย่างมากเลยนะครับ เนี่ยแบบ มันไม่ใช่วาร์ปแล้วเนี่ยมันแบบ ตอนแรกผมคิดว่ามันแค่ขึ้นนะเนี่ยมันแบบมีแท็กซี่มาจอดแบบนี้เลยเหรอ อ้าว โห เพิ่งชมไปอ่ะ อยู่ๆก็ตัดวาร์ปมาเฉยเลย ตอนนี้ก็เหมือนเครื่องจะทำการลงจอดแล้วก็จอดเทียบเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นเราผมก็จะทำการเปิดประตูนะครับ เออ เปิดไฟก่อน เอ่อ ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เราได้เดินทางมาถึงทาฮิติแล้วนะครับ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเที่ยวทะเลอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ใช้บริการสมายแอร์นะครับ เปิดประตูอัชวืบ เดินทางสวัสดิภาพนะครับทุกคน สมายแอร์ขอขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ เออ เออ เดี๋ยว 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 อย่าทิ่มหน้าผมสิครับ ค่อยๆเดินนะครับ ระวังร่วง เราก็อย่าปล่อยให้เวลาเสียเปล่านะครับ เราก็จะทำการเปิดฝาทั้งหมดนะครับ แล้วก็รับตังค์นะครับ ห้าร้อยแน่ ไหนลงมาจากเครื่องบิน อ้าว โอ้โห นี่นะครับทุกคนมันเหมาะกับทาฮิติสุดๆนะครับ ถ้า background มีต้นมะพร้าวนี่คือแบบสุดยอด ไหนเรามา เราจะมาชมเครื่องบินใบพัดลำแรกของเกม Cabin Crew Simulator กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นใบพัดนะ แล้วก็ เออ ทะลุใบพัดได้ด้วย เดินดูรอบๆแบบนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนตกแต่งนี่คือผมแบบซูมนะ แต่นี้คือแบบเดินด้วยเท้าของเราเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็คงน่าจะแค่นี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่อง Next Station ด้วยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำพูดของผมไปเลยนะครับ ว่าผมโคตรมีความสุขกับอัปเดตนี้เลยครับทุกคน วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย